ไม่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 เออไม่เลยบอกแดดสีโคก
ป่าบ่เออ มันอยู่ในฝั่ง
ไม่ดีก็ค่อยๆเอาออกยกเงี้ยไว้มือหนึงอ่ะมือหนึงก็เอาออกมันเรียนเขาไปโอ้ขนาดเสือเฮียหาถือก็อันนี้เอาเอาสูงสูงเอาดอก
อ๋อ
เอาที่สิบ่ค่อยมีสัตว์ใหญ่เลย
พอแล้ว
บอกจังไหนบอกจะเทื่อล่ะไปอีกเทื่อนึงอะนะเรียบร้อย
โอ้ใหม่แล้ว
นะ
อยู่อยู่มันโลเจ็ด
แม่นบ่
มันคือรถลงหลายสิรถตลอดเลย
ตัวนี้สองโลกว่า
มันมันถึกแดดทีม
เออตัวนี้สองโลกว่าตัวนี้โลเจ็ด
มันละเหย รถลงแห้งเนาะ
เออ
ใส่ใส่ใส่หันหลังมามึงดู
นี่ตัวใหญ่
เออกระดอกกระเดียสองโลอยู่แล้วนี่
อุ้ยตัวนี้ยังไง
เออ
บ่ตัวนี้หนักกว่าเลยลองจับเอาตัวนี้หนักกว่า
โอ้ตัวเขาได้มาแต่หัวเจ็ดเก็ดมันคืออันนี้งูเหลือมเว้ยหัวมัน
โอ้หนักบ่ ตัวนี้หนักกว่านี่
แม่นบ่
ตัวนี้นะกลัวอุ้ย
หนักกว่าหน่อยๆ
ตัวหน่อยมันสิหนักกว่าตัวใหญ่จังไดวะอ่า
อ่า
อือ
ตัวแต่คุณ
สองโลกับตัวนี้ก็สิโลอยู่ดอกโล
โลกว่าอยู่
อืมตัวนี้สองอยู่แล้วตัวนั้นใหญ่พอเนาะ
อันนี้ตัวแรกไป
อืม
ตัวแรกนี่ประมาณโลสอง
อืม
โลสาม
ไอ้โลหนึ่งพอดี
ตัวนี้โลสองโลสอง
มาวานแหครับนี่
น่ะสองโลเสีย
วานจักบาทสองบาท ที่เหลือแกเอา <laughs> ขั้นขั้นวานเลยคือสิบ่ได้เนาะ
บ่ได้ดอก
อ่า
อันอันนี้เสียนี่อะไรมัน
พุ่นเด้พุ่นคือได้งามพุ่นเด้พุ่นเด้พุ่นเด้ลึกต่ำๆพุ่นน่ะ
มันเทียดเฮียบ่มาเองบ่ได้เพราะโตถ้าจับบ่ได้เพราะโตเลย
บ่แล้วมันสิอันนี้แหมัน
สารเฮียเชียงใหม่จะได้เมียเนาะ
เออ
เชียงรายการเฮียซ้ายจะได้เมียลงมา
วานแหครับมาบ้านมาเนี่ย
มันจะเจียบมันจะเจียบเจียบเจียบ
ไปอาบน้ำไป ไปไปอาบน้ำไป เล่นแล้วอีกแล้ว เห็นไฟบ่ได้ มันสิไหม้มืออีก
อันได้ลงน้ำอยู่บ่จังติดขี้ต้มมาทั้งพี่ลูก
โอ้ โอ้ยก็ลงเล่นมันก็นั่งพู้นแหละ
อย่าไปเหล่นไฟอย่าเหล่นไฟ
อืม
บาย
ไฟมันคักกว่าน้ำบ่ได้ไฟ
ไม่
มันสิไหมมันสิไหม
ไฟมันคักกว่าน้ำบ่ได้มันบ่ได้คือน้ำได้พู้นไปเบิ่งเขาเฮ็ดปลาพู้นไป ไปดูเขาทำปลาไป ไปดูเขาทำปลา
ปรุงออกมา
ปลาตัวใหญ่ ดอกกระเดี่ย
โป่งร้อยกันมากันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆต้มใส่หมูแดงก็แซ่บซื้อแตะก่อนใส่หัวหอมสดๆบิดลงซั่วซั่ว
สองสองตัวนี่หมอเบอร์สามสิบเลย
ต้มสองตัวเลยนะอู้
ขอยมันสิบ่เบิดสวยอยู่
โอ้บ่เบิดดอก
ต้มตัวเดียวต้ม
เอาตัวเดียวกับป้านี่นะ
แม่นต้ม
ตัวหนึ่งตัวตัวหนึ่งไว้ไป
กับป้า
ต้ม
กินมาหลัง
แม่นต้มตัวใหญ่มื้อห
มัน
เออตัวต้มตัวนี้ตัวหนึ่งปลาเข็งเอาไว้ใส่ไม่หีปิ้ง
นึงตัวหนึ่งก็พอเนาะ อืม
ยิงเขาจำแก้วน้ำเศร้าเว้ย
แม่นต้มแต่ปลาคอนี่ตัวเดียวก็
ต้มปลาคอนี่รู้
เหลือเฟือเลยเอาแต่หัวมันกินสองคนพุ่น
ใส่ปลาเสื่อมน้ำเลยตัวนั้นเหมือด
เอาหางก็ปิดหน้าบ้านประจานไว้
อืม